สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนะครับ กะมื้อนี้เหมือนเดิมครับพี่น้อง เอาลุยน้ำคือเอาครับงานน้ำครับเพอฝนแห้ง เมืองขี้ฟ้าครับพี่น้อง โอ้ยตกมาอีกก็เล่นน้ำเลยครับปีนี้ หมานครับครับ เมืองขี้ฟ้าอ้อมด้านเลยครับพี่น้อง เออมื้อนี้เขาก็อยู่หน้างานคือเก่าเด้อพี่น้อง ขี้ตมครับ เมืองสภาพรถครับ <laughs> เมื่อคืนนี้บ่ไหวครับสองทุ่มเลิก ผมไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนในเมืองซ้ำว่าสิถ่ายเมืองจักมือก็ไม่ได้ถ่ายครับ เมื่อวานนี่ครับ ทางล่างนี่ ไถมือละนั่นไปครับ นี่น้ำครับแต่เมื่อวานนี่เป็นดินถามครับดินถาม มือนี่เป็นดินทรายครับเออดินทราย ดินทรายนี่ต้องระวังจังหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ดินแห้งไว้ดินแห้งนี่มีโอกาสจมครับ แต่กะ จมบ่จมขึ้นอยู่กับคนขับน้ำครับพี่น้องบ่มันบ่ขึ้นอยู่กับรถปานใดครับเออ คันรถใหญ่มันก็จมได้ครับ สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องมืออาชีพกะ งดดราม่าเด้อครับ ลงได้บ่ลงได้นี่มันก็ขึ้นอยู่กับคนขับน้ำอยู่ครับ ถ้า เขาก็ค่อยๆมือต้องไว้ครับหางต้องยกให้ไว้ครับ ยกหางต้องยกให้ไว้ครับบ่สั้นนี่มีโอกาสจมสูงครับ คันรถสีเนืดๆที่จมเนี่ยเขาเฝ้ายกหางเราเหยียบบอกเลยครับพี่น้อง ถ้าแห้งซ่าไปซ่าอยู่ซื่อนั่นนี่ยกหางก็ซ่าแล้วไปปั้นมันมันแห้งตะลงเลิกครับ กะฝากช่องน้ำเด้อครับพี่น้องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานน้ำเด้อพี่น้องกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเพื่อคลิปต่อไปมันจะได้แจ้งเตือนตลอดครับ ซอยพักดันลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เมืองขี้ฟ้าครับพี่น้องผมอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดสนใจอยาก ทดลองขับมาหาผมได้ครับใกล้เคียงครับ ยินดีต้อนรับครับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ว่ามาลองเมืองครับพี่น้องว่าหกสองมันสิเป็นจังไหนหกสองนี่ผมเอาเรื่องหกสองกันพี่น้องอ่า ข้อดีของหกสองกับรุ่นใหญ่เนาะอ่ารุ่นแปดห้าขึ้นไปเจ็ดสิบขึ้นไป MU ห้าเจ็ดขึ้นไปเอาเพราะว่ามีห้าเจ็ดคันหนึ่งอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยครับพี่น้องกันนี่แหละ เพิ่น บ่สามารถลงแบบผมได้เลยครับเนี่ย ถ้าลงแบบนี้นี่โอกาสสิติดได้สูงมากครับเออ บ่แม่นว่า อันนั้นเด้ครับบ่แม่นว่าอวย อวยหกสองเด้พี่น้อง ผมเปรียบเทียบหกสองกับรุ่น L เนาะเออเอาเอาง่ายๆ หกสองกับคันใหญ่กว่าแล้วกัน แฮงหลายกว่าก็จริงอยู่ครับ น้ำหนักตัวก็หลายกว่าอยู่ครับ ถ้าพูดถึงรุ่น L รุ่น L มันลงหน้าน้ำก็จริงครับ เหมาะสำหรับหน้าน้ำเนาะ แต่หกสองเขาก็ลงได้คือกันครับเขาเฮ็ดมาสำหรับลงหน้าน้ำได้คือกันครับก็คือ หกสองมันสิมีตัวนี้ครับหน้ายางมันสิกว้างครับหน้ายางล้อหลังนี่ มันสิบ่ค่อยฟรี เพราะว่าก็ผมสิเว้าได้ก็คือเพราะว่าผมใส่ รุ่น L มาแล้วครับอ่าก่อนสิมาเป็นคันนี้ผมใส่รุ่น L สี่เจ็ดมาครับ ก็คือ มัน มันไถดีอยู่ครับสี่เจ็ดแต่มันอยากฟรีแล้วก็ ฟรีถิ่มครับฟรีถิ่มเจอเนื้อน้ำเนืดๆแน่นี่กะ ฟรีครับรถแห้งดีครับแต่รถอยากเบาแล้วฟรีหน้ายางมันแคบครับพี่น้องอ่า หน้ายางมันแคบแล้วมันก็ฟรีง่ายครับ เพื่อผู้ใดอยากตัดสินใจคิดจะออกรถนี่ ผมเปรียบเทียบแค่บ่เกินหกสองนะพี่น้องกับ เอ็ม ยู สี่เก้าเนี่ย สี่เก้าหกสองแล้วก็รุ่น L อ่า สาม สามรุ่นนี้ เหมาะ สำหรับนาปั่นนา สำหรับงานนาอ่า งานนาครับงานนางานนา ก็คืองานไฮกะหกสองก็อาจจะน้อยไปน้อยนึงครับอืม พี่น้องครับงานไฮเนาะ ถ้าเป็น เทียบกับรุ่น M Series ไปแล้วนี่ มันก็สู่ M Series บ่ได้ครับเพราะว่างานไฮมันเป็นงาน งานหนักครับเพราะว่าลงผ่านสามพันอย่างสี่คันนี้ก็อาจจะเบาครับหกสองอาจจะเบา ผมว่าเรื่องใส่งานนะเอา ไถปั้นเนาะพี่น้องลงน้ำอ่า อ่าแค่นี้เนาะบ่บ่ต่างจากนี้ไป ถ้าถ้างานต่างจากนี้ไปก็คือต้องอัปเกรดเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยครับอ่าอย่างงานบุกเบิกทางป่าทางหยัง กะ เป็นรุ่นใหญ่ไปเลยครับแต่ขันปรับทีมีมีปรับทีนาอ่าปรับทีนาก็คือ คือถ้าบ้านผู้ใดเป็นคืออย่างบ้านแถวบ้านผมเนาะจังงานนานี่กะ อยู่ประมาณ ไร่สองไร่ต่อบิ่งต่องานนี่ครับอ่า ประมาณสองไร่ยังเสียมันมันงานบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเขาเจ้าก็สิปรับเสมอปั้นกันแท้นะประมาณนี้ครับ มันจะขอเปรียบเทียบรุ่น L เอ็ม ยู เอ็ม ยู สี่เก้า เอ่อบ่ฮอดห้าเจ็ดเนาะพี่น้อง รุ่น L ก็ตั้งแต่สี่สิบ ห้าสิบอ่าแล้วก็มารุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า แล้วก็มารุ่น เอ็ม หกสอง อ่าสามสี่รุ่นนี้ครับอ่า เฮาควรสิซื้อรุ่นใดดี ถ้านะพี่น้อง เขาเจ้าว่านตม ว่านน้ำเนาะอ่ะ ผมก็ว่าห้าสิบก็ดีเด้ ว่านน้าน้ำเนาะ หกสอง เพราะว่าขันว่านน้าน้ำถ้าน้ำแช่อยู่ตลอดนี่ โอกาสหกสองจมก็มีสูงคือกันครับ แต่กะเป็นไปได้ที่หกสองกะ ลงได้คือกันครับอ่า หกสองเพราะว่า ผมไปสัมผัสหกสิบมาแล้ว หกสิบกับห้าสิบเฮ็ดนาน้ำอยู่เขตอำเภอภูเขียว อ่า เขตอำเภอภูเขียวนะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดนาปังพร้อมเฮ็ดนาปีพร้อม เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้ามีน้ำชลประทานเนาะเขาเจ้าสิมักเฮ็ดนาน้ำ ก็คือไถแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ปั้นน้ำปั้นตมพี่น้อง ปั้นน้ำปั้นตมไว้ เพื่อจะว่านเขา นาตมอ่า ผมไปสัมผัสมาแล้ว แอล ห้าสิบ ติดดูก็ เอ็ม หกสอง เอ้ย เอ็ม หกสิบ ครับขออภัยครับอ่าหกสิบได้ไปลากขึ้นเรื่อยครับ อ่า ที่ผมไปสัมผัสมาได้พี่น้อง แล้วเขตบ้านผมนี่ มันจะมีหม่องพื้นที่ที่ลมก็มีพื้นที่เนื้อดินแข็งก็มีครับพี่น้อง มันก็จะอาจจะ ถ้าไถนาแห้งนี่ รุ่น L กับสู่รุ่น M บ่ เอ็ม หกสอง บ่บ่บ่ได้ครับ อ่า แล้วก็ ไปเปรียบเทียบใส่กับ เอ็ม ยู สี่เก้า พี่น้อง เอ็ม ยู สี่เก้า คันจะใหญ่กว่าห้าสิบ น้อยหนึ่งอ่าแต่น้ำหนักจะหลายกว่าครับเพราะว่าเขาเจ้ามีเวทหลาย ถ้ามาเทียบใส่กับ เอ็ม หกสอง เอ็ม ยู สี่เก้า จะคันน้อยกว่า เอ็ม หกสอง ครับอ่า แต่น้ำหนักจะหนัก ผมไม่แน่ใจว่า สี่เก้ากับหกสองอันไหนหนักกว่ากันเนาะพี่น้องเพราะว่าสี่เก้าเขาเจ้ามีทั้งเวทหน้าเวทหลัง เอ็ม หกสอง นี่เขาเจ้าว่าติดเวทมาให้เด้อพี่น้องจากโรงงานเลย ก็คือเวทเนี่ย ผม ซื้อเพิ่มจากศูนย์ครับ สร้างเพิ่มจากศูนย์คูโบต้าครับ เขาเจ้าก็ติดไม่พร้อม น้ำหนักกำลังดีครับผมใส่เวทก็ข้างละก้อนครับ แต่ก็อยากเพิ่มอยู่ถ้าเป็นน้า ถ้าเป็นน้าแห้งเลยพี่น้องแห้งแข็งเลยนี่ เพิ่มอีกก้อนนึงอาจจะดีครับถ้าเน้นสายดันเด้อพี่น้องสายดันสายปรับทีเนี่ยที่น้าเนี่ยครับ มานี่มาว่าเรื่องลงน้ำคือเอาสามรุ่นนี้ ทัน พื้นที่พี่น้องลมคักอีหลีลมจนว่า แทบจะบ่ไหวอีหลีผมก็แนะนำรุ่น L ครับ แล้วซีเก้ามาไถนาแห้งไถดีครับพี่น้องน้ำหนักหลายอ่า เนี่ยข้อดีของซีเก้า ข้อดีของรุ่น L ก็คือพวกน้าตมลมลมลมบักคักๆเลยนี่กะซีเก้าไอ้รุ่น L นี่กะ ลงดีครับแต่ซีเก้ามักเสียนะตมตรงเวลาปั่นลอตเตอรี่อุปกรณ์ใส่ตัวเดียวกันครับกับรุ่นหกสองของซีเก้าครับ อุปกรณ์อยากจะใหญ่ไปหน่อยหนึ่งครับพี่น้องผมว่า แล้วมานี่เครื่องแค่สี่สิบเก้าแรงเครื่องอยากจะหนักครับอ่า หนักเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ หนักเครื่องเราลากบ่อยากไหวครับเวลาลงตมไถตมไถน้ำ แล้วมาหกสอง หกสองผมว่าข้อดีก็คือบ่ผมไม่ได้อวยหกสองเนาะพี่น้องเออบ่บ่ได้อวยว่าหกสองผมสัมผัสจริงครับ เทียบใส่กันกับซีเอ้กับรุ่น L อ่าผมใส่รุ่น L มาเนาะ กับรุ่นนี่หกสอง เอ็ม หกสองเนี่ย หกสองคันใหญ่กับจริงแฮงใหญ่หลายกับจริงก็อยู่ครับ มันก็ได้งานไว้ก็แล้วก็ลงน้ำได้จังพี่น้องเห็นนี่แหละครับ อ่า ผมว่าค่ะ ถ้ามีทุนเนี่ยจะหน่อยมันต่างกันอยู่จาก แอล ห้าสิบ กับ เอ็ม หกสอง นี่ต่างกันอยู่แสนกว่าบาทหนึ่งเด้พี่น้องอุปกรณ์สามชิ้น เออ ถ้าจะเอาเขตบ้านผมเอาร้อยเอ็ดสารคาม แถวนี้เนาะ โซนนี้สิมาเขตนาแห่ง ผมแนะนำเป็น เอ็ม หกสอง ดีกว่าพี่น้องเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย บืนเอาอีกนิดหน่อยครับค่างวดก็ต่างกันอยู่ประมาณบ่เกินสองหมื่นดอกพี่น้อง ต่อปี สองสามหมื่นสามหมื่นประมาณนี้ครับต่อปี ถ้า M เอ็ม หกสอง มัน ถ้าดาวอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ก็ส่งอยู่แสนห้าแสนหกประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเป็นห้าศูนย์ก็สิส่งอยู่ขันฟรีดาวมันก็สิส่งอยู่ แสนสี่ผมว่ามันแสนสี่บ่แสนสี่แสนห้าต่างกันประมาณสองสามหมื่นครับต่อปี ถ้าสาย เอ็ม ยู นี่ เอ็ม ยู มันผมว่าสเปครถมันได้แต่ผมว่าเครื่องมันอยากน้อยครับพี่น้อง เออ ตัวนี้นี่ผมใส่ซับปิงกาวนาเรียบร้อยครับคันนี้ แล้วบ่มีอืดครับมอนดีครับครับ ไถไฮสองตลอดนะครับผมไม่ได้ไถไฮหนึ่งจักเกีย ผมไถแต่ไฮสอง ถ้าของรถเกี่ยวหลายๆผมจะค่อยไถให้หนึ่งครับเพราะว่ารถมันโดดมันเจ็บคิงครับ อ่านี่ก็คือข้อเปรียบเทียบเนาะพี่น้อง งดดราม่านะครับงดดราม่า <laughs> ก็ ใส่ วิจารณญาณในการฟังเอาครับ ก็คือผมบ่อยาก ให้พี่น้องเสียเวลาเสียเงินเนาะ ถ้าจะเล่นเล่นตัวนี้ไปเลยครับเพราะว่า หนึ่งเขาก็ขับก็สะดวกสบายน้ำครับ นี่แหละครับก็คือความคิดเห็นของผมเนาะความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมมาแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ให้พี่น้องรับฟังเนาะว่า มันสิจังไหนเวลาปรับทีกับปรับง่ายก็ครับรับงานเหมา ทีละสองหมื่นสามหมื่นงานก็ออกง่ายก็รุ่นเดียวครับพอมันก็คันใหญ่กว่านะพี่น้อง ก็คือนี่แหละครับคือแบบว่า มันต้อง เขาสิ จ่ายเงินเป็นล้านแต่ละเทียนี่ อ่าเป็นหนี้เป็นล้านแต่ละเทียนี่เอาตัวใดให้มันคุ้มครับอืม ผมแนะนำเป็นตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ กะ คลิปนี้กะมีสาระประมาณนี้เนาะ <laughs> มีสาระอยู่ดอกเนาะผมคิดว่า ในความคิดของผมก็คืออยากแชร์ให้พี่น้องประสบการณ์ให้ของผมให้พี่น้องรับฟังเนาะ ว่าเขาจะ เป็นหนี้หลังเทียเนี่ยเขาสิเอารุ่นใดให้มันคุ้ม เพราะว่าสายรับจ้างเนาะพี่น้อง ถ้าถ่ายนะเจ้าของเองมีจะหาสิบมกสิบไรบ่คิดว่าจะรับจ้างกะ กะรุ่น L กะ โอเคครับแต่ขาถ้าได้มาจับรุ่น เอ็ม หกสอง ขึ้น แล้วนี่ ย่านพี่น้องติดใจไหมพี่น้อง <laughs> ผมว่าถ้า คูโบต้าเพิ่นเฮ็ด ไฮดรอลิกชัตเทิลมาใส่รุ่น L นี่ผมว่าขายดีถล่มทลายเลยพี่น้อง <laughs> ขายดีแบบเทน้ำเททาเลยแหละรุ่น M เอ้ยรุ่น L ห้าสิบ เนี่ย ข้อดีมันก็อยู่หม่องเหยียบคาดน้ำครับบ่ได้เหยียบคาดมันก็บ่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆ <laughs> เฮ็ด ไอ้ คลิปต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง เขาก็ แชร์ประสบการณ์ครับบ่เคยหวงครับผู้ใดอยากให้เฮ็ดอีหยังกะ คอมเมนต์มาครับพี่น้องงดดราม่าเด้องดดราม่า <laughs> พูดถึงมันกะเฮ็ดได้ทุกคนล่ะครับอืมผมแต่ผมอยาก จะให้คน มือใหม่เนาะเพิ่นกะ ถ้ามือใหม่ผมเล่นปีแรกๆนี่ผมกะบ่เป็นบ่รู้เรื่องอีหยังปานใดแต่พ่อเราเคยขับรถไถมา เป็นเก้าปีสิบปีครับแต่สมัยก่อน พ่อเราก็สอนให้หัดให้ ผมก็ได้ความรู้ผมก็หาเพิ่มเติมอีกครับ เออเขาสิเฮ็ดจังไดให้รถเขาประหยัดน้ำมันสำบุงสำบาย เฮ็ดงานง่ายได้งานไวครับพี่น้องเนาะ อ่ากะ คลิปนี้ก็สุขสำบายดีครับ สวัสดีครับ